โอเคนะครับนี่ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาอธิบายขั้นตอนและวิธีการได้รับความสำเร็จผู้ท้าทายชุดที่ เก้า โดยผมนั้นก็จะมาอธิบายในคลิปนี้ว่ามันจะต้องทำอย่างไรบ้าง มีเงื่อนไขอย่างไรหรือต้องทำอย่างไร และก็มีวิธีการแบบไหนเผื่อใครที่งงคำอธิบายที่เขานั้นพิมพ์มา เอาเป็นว่ามาดูกันเลยดีกว่าในคลิปนี้ว่าต้องทำอย่างไรอะนะ ซึ่งก็สามารถเลือกตรงบริเวณ time stamp ได้เลย ว่าสงสัยหรือติดปัญหาตรงความสำเร็จอันไหน โดยเรานั้นมาเริ่มที่บอสท่านพ่อเด็กชิโน่กันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งเมื่อเราเข้ามาต่อสู้เรียบร้อยแล้วนั้น เราจะต้องให้ท่านพ่อออกท่า Scarlet Night Tide ที่มันจะเป็นท่าที่อยู่ในร่างกลางปีกของเฟสหนึ่ง โดยขั้นแรกนั้นเราจะต้องตีบอสให้เลือดเหลือครึ่งหลอดซะก่อน ตัวของบอสนั้นจึงจะเปิดใช้ท่ากางปีก ซึ่งตัวของบอสนั้นจะปล่อยบ่วงพัทชีวันใส่เรา ซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องทำการฮิวเพื่อลบบ่วงพัทชีวันออก แล้วก็รอท่านพ่อใช้ท่านี้อีกเช่นเดิมให้ครบสี่ครั้ง เรานั้นก็จะได้ความสำเร็จหากเจ้ากระหายเลือดมา ซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยก็คือ เมื่อมีกล่องข้อความนี้ขึ้นมา บอสนั้นจะทำให้เราติดบ่วงพัทชีวัน เรานั้นก็ใช้ skill อะไร heal ก็ได้ให้มันหายไป เพื่อให้บอสนั้นมันใช้ท่านั้นอีกครั้งจนครบสี่ครั้ง เพียงเท่านี้นั้นเราก็จะได้รับความสำเร็จมาแล้วแต่ในส่วนนี้ผมทำไปแต่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ ผมต้องขออภัยด้วยนะ โดยในความสำเร็จอันต่อไปนั้นก็ยังจะเกี่ยวข้องกับบอสท่านพ่ออยู่ โดยตัวของเรานั้นต้องไม่ถูกโจมตีจากบอส ในระหว่างที่ตัวของเรานั้นติดบ่วงพัทชีวันอยู่ ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราจะต้องมีตัวฮิวที่คอยฮิวได้เรื่อยๆ ไม่ให้เราติดบ่วงพัทชีวัน ซึ่งก็ขอแนะนำบาบาร่า โคโคมิ ไม่ก็ฟูรินะไปเลย โดยเงื่อนไขมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็แค่อย่าโดนบอสโจมตีตอนที่เรามีบ่วงนี้อยู่ ซึ่งก็ต้องรีบฮิวให้มันหายไป ซึ่งก็สามารถใช้วิธีการทานอาหารได้ ไม่จำเป็นต้องมีตัวฮิวนะ แต่ถ้าเรามีโล่แล้วโดนโจมตีในตอนที่มีบ่วง เรานั้นก็จะไม่ได้รับความสำเร็จนะ เพราะว่ามันจะถือว่าเป็นการโดนโจมตี ที่เหลือเราก็แค่จัดการบอสให้ตายด้วย เรานั้นจะสามารถได้รับความสำเร็จอันนี้มา ซึ่งก็พอได้อยู่มั้งนะ ซึ่งใครที่สู้ไม่ไหวก็ลองลดระดับ dungeon ลงดูสักหนึ่งถึงสองระดับ เอาเป็นว่าสู้ๆครับทุกคน โดยความสำเร็จผู้ท้าทายอันต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสตัวนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราจะต้องมีตัวดาบใหญ่เพื่อทำลายโล่ของมันในระหว่างที่มันกำลังออกท่าอยู่ โดยเทคนิคการทำง่ายๆก็คือเราจะต้องทำให้โล่ของมันนั้นเหลือน้อยประมาณนี้ก่อน แล้วก็รอมันวิ่งกลับมายังจุดศูนย์กลางเพื่อออกท่า โดยท่าที่เราจะต้องทำลายโล่นั้นก็คือท่าแทงลงพื้นสามครั้ง ซึ่งก็จะประมาณนี้เลยสำหรับความสำเร็จตรงบริเวณนี้นะ หรือก็คือทำลายโล่ของมันตอนมันถือดาบไฟนั่นเอง โดยความสำเร็จต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสตัวนี้ที่ Liyue โดยสิ่งสำคัญในความสำเร็จนี้ก็คือ เราจะต้องมีตัวละครธาตุน้ำแข็ง ซึ่งในส่วนนี้ผมขอแนะนำเป็นเดลนาโดยการที่เราจะได้รับความสำเร็จนั้น ตัวของเรานั้นจะต้องรอให้บอสออกท่าท่านี้ ที่มันจะแปลงร่างเป็นกิเลนธาตุน้ำ โดยเรานั้นจะต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็งในการแช่แข็งมัน แล้วก็ตีตัวของมันให้แตกออกมาเพื่อให้มันล้ม โดยเมื่อมันล้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็จะต้องรอให้มันลุกออกมาใช้อีกท่านึง ซึ่งก็คือท่าที่มันจะปล่อยลูกบอลลมออกมารอบๆตัวมันสามลูก โดยเรานั้นก็จะต้องใช้ปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ได้ทำลายลูกบอลสามลูกนี้ ที่ไม่ใช่หินลมแล้วก็พืชอะนะ เพียงเท่านี้นั้นเราก็จะได้รับความสำเร็จมาแล้ว ด้วยความสำเร็จอันต่อไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสน้ำตรงบริเวณนี้เลย โดยเรานั้นจะต้องจัดการตัวของบอสในระหว่างที่ตัวของมันนั้นกำลังได้รับการเสริมพลังจากลูกน้องมัน ซึ่งเรานั้นก็จะต้องตีให้เลือดของบอสนั้นเหลือน้อยสักก่อน ซึ่งเมื่อเลือดของบอสเหลือน้อยเรียบร้อยแล้วนั้น มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่ตัวของบอสนั้นจะดูดซับพลังจากลูกน้อง โดยสังเกตจากเส้นสีฟ้าที่เชื่อมตัวของบอสกับลูกน้อง ให้ตัวเรานั้นจัดการกับบอสในตอนที่มันดูดกลืนลูกน้องเข้าไป และก่อนที่มันจะปล่อยท่าอะไรออกมา ซึ่งในส่วนนี้จังหวะต้องเป๊ะมากในการจัดการมัน เรานั้นจึงจะได้รับความสำเร็จมานะ ด้วยความสำเร็จผู้ท้าทายอันสุดท้ายนั้นจะเกี่ยวข้องกับบอสปาวาน ซึ่งมันก็จะไม่ใช่ในเฟสแรก แต่มันจะอยู่ในเฟสสองก็คือท้องของปาวาน โดยเรานั้นจะต้องหลบท่าไม้ตายของบอสท่านี้ ก็คือท่าที่มันสร้างก้อนดำๆนี้ออกมา และเรานั้นก็จะต้องหลบการโจมตีของมันให้ได้ ซึ่งเราจะไม่ต้องหลบให้ยากเลย ถ้าเราใช้ตัวละครเมืองฟอนเตนที่มีพลังงานวิญญาณหรือสสาร มันก็จะทำลายท่านี้ของบอสไปเลย เสร็จแล้วเราก็โจมตีบอสเพื่อออกไปสู้กับปาวาน เพียงแค่นั้นเราก็ได้รับความสำเร็จมาแล้ว ก็จะเป็นการจบไปสำหรับผู้ท้าทายชุดที่ เก้า เอาเป็นว่าถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามกันได้ หวังว่าทุกคนน่าจะได้รับความสำเร็จกันทั่วหน้าพร้อมกับน้ำบัตขอให้ได้กันนะทุกคน แล้วเป็นว่าในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า